สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีพฤษภ ธาตุดินนะคะ กับเรื่องราวของครึ่งปี หลังค่ะ มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีถอกกระต่ายนะคะ วางแผนงานเงินและความรักกันค่ะ พฤษภธาตุดินนะคะ เพื่อนค่ะ คนรัก คู่รักนะ มิตรภาพ ความเป็นคู่นะคะ โชคดีมาเยือนค่ะ นะก็ได้พบกับความรัก คนรัก เป็นผู้มี ประสบการณ์ความรักนะ อ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ อบอุ่น บริบูรณ์พูนสุขนะคะ นะเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม นะปัตตนินะคะ ตัวเองอะมาเกี่ยวข้องกับคนรักนะ สุข เล็งลัคนานะ อันนี้คือดวงดาวของ วันสิ้นปีนี้นะคะ ครึ่ง ปีหลังค่ะ สุขเล็งลัก นะก็ได้ มีความ สุขนะคะ เป็นดาวคู่มิตรเกื้อกูลกันค่ะ กัดไม่ปล่อยเลยค่ะงานนี้ อดีตที่เกิดขึ้น ได้เรียนรู้ สุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบ ดาวเกียรติทับลัคนา แล้วก็ สุขเล็ง ก็ได้เรียนรู้ จากบุคคลที่รัก นะและรักเรานะ เป็นโครงการไปยาวๆต่อยอดไป สู้จุด สู้ สู้สุดใจขาดดิ้น กับสิ่งที่ ปรารถนาแล้วนะ กัดไม่ปล่อยนะมีพลัง ที่จะ มีพลังการงานและอาชีพเกิดผลประโยชน์ รายได้การเงินมีใช้ไม่ขาดมือค่ะ การเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้มาพบกับคู่ คนนี้ ความเป็นอยู่ดีขึ้น นะ เขาหรือเธอยกย่องให้เราเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ฝันเป็นจริง ที่ได้มาพบคู่ รักคนนี้ ฝันที่เป็นจริงชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน เขาได้รับได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งเดียวค่ะ คนรักคนอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ การศึกษาดีความรู้ดีรักษาหน้าตามีหน้ามีตาในวงสังคม ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ความรักนี้ ที่ผ่านมาสิ่งที่คิดเอาไว้ในใจไม่ใช่รบไปก็แพ้ เรา ยอมรับความเป็นจริงแล้ว ความแน่นอนไม่มีอะไรที่แน่นอน แต่ที่แน่นอนที่แท้จริงก็คือ การได้พบ ความโชคดีที่ได้มาเจอเจอ คนรัก ผู้มีประสบการณ์รัก นะ ต่างฝ่ายนี้ก็ รบ สนามรบชีวิตพ่ายแพ้ในเรื่องความรักมาแล้วนะ ก็มาฉลอง สิ่งที่มีร่วมกัน คน มีคู่ นะก็แต่งงานแล้วมีบุตรมาหนึ่งสรุปแล้ว ปุตตะ การเงินรายได้ผลประโยชน์ผลิดอกออกผล ฉลองในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้สดใสรื่นเริง ฉลองทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มี ก็กัดไม่ปล่อย มุ่งไปที่หาการเงิน รายได้ คนโสดนะคะ สุขเจ็ด อาจารย์เจ้า ว่า ถ้ามีเงิน มีงาน มีตำแหน่งหน้าที่ ก็มีเกณฑ์ได้พบ คู่นะคะ นะ คู่ที่ใฝ่ฝันเอาไว้ นะคู่อีกถิ่นที่หนึ่ง คู่ต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศ นะก็จะ มีโอกาส ได้รับความสุข นะ มีโอกาสได้พบกับคนที่มีวัยมากกว่านะเป็นท่านสวสูงวัย ได้เรียนรู้ ชีวิตจะได้เปลี่ยนแปลงได้เรียนรู้จากผู้มี ประสบการณ์มากกว่าค่ะ มานำพาชีวิต ให้ พบกับความสุขสงบ อันนี้ เพิ่มเติม ปีหน้าฟ้าใหม่นะปีใหม่ กัดไม่ปล่อยนะคะ นี่สรุปดีมากเลยนะคะครึ่ง ปีหลังของชาว พฤษภ กัดไม่ปล่อยทั้งการงานมีพลัง การงาน สู้สุดใจขาดดิ้นมีพลัง ที่จะหา การเงินรายได้ จากการงานนี้พลังที่หามานี้ การศึกษาดีความรู้ดีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินพร้อม มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ก็ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ ได้จากคู่ด้วยค่ะปัตตนินะคะคู่ คู่ตามติดกันมาหลายร้อยภพหลายร้อยชาตินะคะ คู่ต่างถิ่น คู่นี้เขาก็ มีลาภผลเป็นคนไกลค่ะ เคยครองคู่กันมาก่อนนะ ความรักผ่านการผิดหวังมาทั้งคู่กว่าจะมาเจอเจอกัน อันนี้ก็เดินหน้าต่อไป คนเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ของตัวเราเองทั้งเราชาวพุทธแล้วก็ อีกฝ่ายหนึ่งก็มามี บุตรหลานร่วมกันเธอมีบุตรของเธอเรามามีบุตรร่วมกัน ความแน่นอนที่ว่ามั่นคงแน่นอนนั้นก็คือ ในเรื่องของ การกระทำสำคัญที่สุดนะคะ เมื่อได้ได้พบเจอ คุณแฟนแล้วท่านพี่นะคะ วัตถุนิยมสิ่งของอะไร คุณน้องปรารถนาอยากจะได้อยากมีอยากเป็นคุณแฟนจัดให้แล้วเมื่อจอมราชันปรากฏนะคะคู่คนต่างถิ่น มีลาภผล ใช้กรรมในเรื่องการแต่งงานผิดหวังมาแล้ว คราวนี้ก็มี บุตรมาหนึ่งเราก็มามีบุตรร่วมกันนะคะ มีปัญหาอะไรเข้าหา ท่านพี่คุณแฟนนะคะมีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศหรือเป็นข้าราชการการเมืองการปกครองมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรนะอังคารราหูอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยนะสนับสนุนการงานให้รุ่งเรือง ได้ลาภ จากผู้ใหญ่นะคะ คนอยู่หนทางไกลค่ะ ได้คู่ มีตำหนิค่ะ แต่ มีทุกสิ่งมาให้เพียบพร้อม อยู่ในแวดวงสังคมชั้นสูงมีจับจ่ายใช้สอยสบายมือ แค่ระมัดระวัง อันนี้อนาคตยังมาไม่ถึงนะ แค่ระมัดระวัง กับ พอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ นะ เราก็มีความสุขกว่าใครเขาแล้วสดใสรื่นเริงค่ะ อันนี้ก็คือการวางแผนพอ สังเขปกับเพื่อนๆชาวพฤษภธาตุดินนะคะขอบคุณสำหรับการ ติดตามนะคะถ้าถูกใจ ในแบบฉบับของอยุ้ยก็ ติดตามกันต่อไปนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์มีความสุขทุกท่านค่ะ โชคดีค่ะ